สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกับผมอีกครั้งนะครับ ผม Mr.SukSan นะครับวันนี้เรามาเจอในเกม Birdie Crush ผมจะมาเล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะครับเพิ่งมาหัดเล่น โอ้ยมีตัวน่ารักเต็มเลย เสียงเพลงก็ค่อนข้างที่จะเป็น เกาหลีมากเลย โหน่ารักทุกตัวเลยอะ กดเสียง
やっぱり注目の的はこのあたし。
โอ้โห
さて、行きましょうか。
<laughs> ドキドキするな。
เอ๊ะ
うん、
โซนสวิงคืออะไรอะ
始めよ
อ๋อ โซนสวิงน่าจะหมายถึงแบบ โอกาสตีติดอะไรปังย่าอะไรประมาณนี้ป่ะความแม่นยำอ่าฮะฮะ ชื่อทีม สุขสันต์ทีมไป มีการเรียนรู้ อ๋อ นี่เหมือน training นะครับ น่าจะเป็นโหมด training มาครับ อ่า โอเค โอเค
う。어, 아닌가?
เขาให้ตีไปตรงนี้ อ่า แต่ปุ่มช็อตเพิ่มเคลื่อนไหวลองเลย ไป กดปุ่มช็อตเลย perfect shot วิกดเร่งได้ด้วย มา อีเกิลต้องมาแล้วแหละ แหวบ เฮ้ย เฮ้ย เก็บของไปพนม เฮ้ย แม่สาวน้อย โอ้โห เกือบวืด เวิร์มโฮ หลุมหนอนเหรอครับ ตรงนี้เลยเนี่ย กรีน ขึ้นกรีนไปแบบสวยๆ ได้เหรอ แล้วเวิร์มโฮแบบลงหลุมนะ เฮ้ย เวิร์มโฮ ตุ้ม โอ้โห คิดว่าจะแรง เอ้า แค่ขึ้นกรีนเองเหรอ เฮ้ย เกมไม่ให้ความหวังเลยอะ
넣을 거야。
ทำไมผมต้องเร่งตามเขาด้วยครับเนี่ย มันมีลายไหม มีลายให้ดูไหม
넣을 거야.
เออ แห้งเลยเสียง ไม่มีปริ้งปริ้งปริ้งขึ้นเลย ไหนครับ จะพาผมไปแนะนำอะไรต่อ เมื่อหนึ่งปีก่อนอีกแล้ว รอบที่แล้วก็เมื่อสิบปีก่อน เอาเงี้ย นี่มันแอนิเมชันอะไรเนี่ย ไป
역 천 재고 어디 보 자.
ไปดู ที่เขาจะสอนเราต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
우리 뭐야?
ไม่น่าเชื่อเราผ่านทั้งคู่เลย
야! 어?
หยุดขิงกันได้แล้ว มันเป็นเวลาของการสู้ ฉันออสการ์เดอะเบย์ ในฐานะอาจารย์ใหญ่ มาแล้วครับ แมตช์
언제나 준비 완료!
นี่นะเขาน่าจะเป็นแนะนำเป็นวิธีแข่งกับชาวบ้านนะ
준비됐 어?
เฮ้ยทำไมเขาดูยิ่งใหญ่จังเลย เฮ้ย มันไม่แฟร์ดิดูเขาใส่เสื้อผ้าครบเลยเนี่ย มันต้องมีบวกอะไรสักอย่างแน่ๆ
내가 더 잘할 거다.
อย่าไปกลัว อย่าไปหือ อย่าไปอือ โอ้ย เป็นไงล่ะ perfect อ้าว ทำไมขึ้นไหนอ่ะ เฮ้ย เออ มาได้หมด อ้าว เราตีต่อเลยเหรอ ไม่ใช่ของ แรงลมขวาเหรอ ประมาณนี้แล้วกัน หนึ่งหยอด ไป อันนี้คืออะไรอ่ะ ฝั่งลงนี่คือ เตี้ย ความสูงเหรอ ถ้าความสูงสูง สามจุดเก้า จริง ผมต้องตีขนาดนี้ ไป ไหนช็อต แต่มันเหมือนจะเตี้ยกว่าเนี่ย นี่ไง เตี้ยกว่าจริงด้วย ไม่ลงกรีนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเขาสอง เฮ้ย น่าจะวืด เฮ้ย เขาจบแล้วอะ เขาจบที่สองอะ เฮ้ย เขาก็เกลือเหมือนกันเนี่ย ทำเป็นเล่น ตีก็ยากเหมือนกันเนี่ย พา
좋아.
ได้ของ The Hell ยากหน่อยนะหนุ่ม เปลี่ยนมุมซะด้วยว่ะ ไอช็อต โอ้โห วืด วืดไปไกลเลย ลง ลงบังแน่นอนอย่างนี้ โอ้โห เกือบลงทรายนะครับ โห ละลายอย่างยากครับ ยังไงอะ พ่อหนุ่ม <laughs> อย่างนี้มีโบ โบกี้นะครับ โบกี้ก็คือแต้มบวก ซึ่งในกอล์ฟไม่ค่อยดี ลงก็เก่งอ่ะ เอาจริง <laughs> โอ้โห แรงมาก จบแล้วเหรอ ยังตีไม่ลงเลยนะเนี่ย ไม่โอกาสให้เขาตีจบก่อนเนาะ
와우, 이겨버렸네.
โห มาถึงตอนแรกก็ชนะเลยครับ อย่างนี้เรามีทักษะที่ดี เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ หินเพิ่มพลัง อ๋อ นี่ไงเริ่มมีการเพิ่มพลังกันละ
루시 등장!
อยากตีต่อแล้วอ่ะ เดือด ไลฟ์แมท ไลฟ์แมท สุ่มครับ อือหือ มาถึงก็ให้สุ่มเลย อย่างชอบ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไม้กอล์ฟ อ๋อ ไม้ลาวา นี่ไงหินเพิ่มพลังที่ได้ตะกี้นี้นะครับ อันนี้คือเกรด ค่าความใหญ่ของเกรด สีน้ำเงิน สีเหลืองยัง เอ้ย สีเขียวยังอ่ะ อ๋อ นี่คล้ายๆเป็นมินิเกมป่ะครับ เคลียร์ไปเรื่อยๆแล้วแจกของ หกสิ เออ ตรงนี้ เก็บ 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 เก็บสิครับ ทำยังไงก็ได้ อุปกรณ์ ย่อยอุปกรณ์หนึ่งครั้ง อ๋อ นี่ก็คือ quest ไปเรื่อยๆนะ quest เคลียร์แล้วก็จะ นี่คืออะไร พบกับกิจกรรมรับของขวัญมากมาย เดี๋ยวดูครับ มีกิจกรรมอะไรบ้าง เขาน่าจะปล่อยเราเป็นอิสระหรือเปล่า อ่า มีเช็คอินประจำวัน เช็คอินกิจกรรม ข้าวต้มโบราณ นี้เราก็น่าจะเสียตังค์นะครับ เป็นช่วงวางขายของเรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แพ็ครายเดือน เพราะว่าเราอย่าเพิ่งไปยุ่งส่วนนี้เลย เราหาของฟรีของเราก่อน หมากพิฆาตยุคเมจิโอกาสได้รับคอสตูม อ่า อันนี้เช็คอินประจำวัน เจ็ดวันจะได้อะไร อุปกรณ์ชั้นตำนานน่าจะเป็นสีเหลืองนะ นี่ก็น่าจะเป็นตัวละครป่ะ คอสตูมตัวละครนะ อันนี้คืออะไรเราเข้าไปดูครับ จาน ฉันพูดเยอะอาจารย์ อ๋อ เหมือนเคลียร์ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ สิบสองทับยี่สิบ อ๋อ ไอ้นาฬิกาก็คือ energy ในการใช้การตีต่อครั้ง แล้วก็มี quest ย่อยอุปกรณ์ อุ้ยน่ารัก
어때? 이렇게?
โรลี่มาเต็ม อย่าไปบอกเขาว่าเราใส่โรลี่ใช่ล่ะ รับรางวัลทั้งหมด ไปดูกันนะครับ มีเขามีแจกนี่มาหรือเปล่า ไอเอาไม่มี แล้วผมผมกลัวจะแจก energy มา ผมรับแล้วมันจะเกิน สีม่วงอะไรล่ะ อ๋อ จะเก็บเป็นอย่างๆไป คืออะไรเนี่ย ที่คาดผม นี่อะไร ซองไม้กอล์ฟ ไม้กอล์ฟไม่น่ารักเลยอ่ะ ไนท์กียังดูเท่กว่าเลย หมวกจานอะไรเนี่ย ไปดูสิ ต้องแต่งตัวไงบ้าง มันจะหัวเราะอีก น่ารักเกิน อะไรที่บอกให้ย่อยนะ ย่อยยังไงวะ ย่อย โอเค นี่ไง เจอละ กดย่อย งั้นผมว่าน่าจะผ่าน quest ละ ผ่านมาพอดี ทำซะหน่อย ไม่ย่อยแล้ว ปิดยังไงเนี่ย เวส สีเขียวเหมือนกันเลยแต่ว่าทำไมนี้ได้ร้อยสี่สิบอ่ะ อันนี้เป็นสายนี่นะครับ เดี๋ยวนะบน ไอหัวใจมันคืออะไรผมไม่รู้เลย ค่าความตื่นเต้นเหรอผมก็ตื่นเต้นตลอดเวลา อันนี้เพิ่มระยะครับ ส่วนไอ้นี่มันเพิ่ม ไอ้คนละไม้กัน นี่ไงว่าละ คือเรามีสี่ไม้ แต่เนี้ยมีอันเดียว ปั๊บ ไงสีเขียวต้องดีอยู่ธรรมดาอยู่แล้วเนาะ หมวกน่ารักมาก ใช่หมวกปะ อ๋อไม่ใช่ มันมันส่วนไหนเนี่ย โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวไปดู ของสมใจที่ส่งมาได้ตะกี้ดีกว่าครับ
괜찮은데? 괜찮은데?
ไหนอ่ะ
어울려?
อ๋อ มันคือของของตัวตะกี้
괜찮나요?
คงเป็นสาวเวียดนามเลย ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้ก่อนละครับ เกมคร่าวๆเนาะ ระบบสุ่มก็ประมาณนี้ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ